เจริญพรอุบาสกและอุบายิกา อาตมาครูบาเจ้าบุญคุ้ม ได้ดำเนินการก่อสร้าง ใน เสนาสนะ แห่งคำว่าวัด ได้ดำเนินการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นการถมดิน หรือจะเป็นการสร้างองค์พระธาตุมหาเจดีย์เพื่อ รำลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นวัด เป็นโบสถ์ หรือจะเป็นการ ขุดบ่อถมที่ทำทางต่างๆหรือจะเป็นต้นไม้ เพื่อให้เกิดการพอดีหรือความสวยงามของวัด เพื่อจะเข้าทำการปฏิบัติธรรม ภายในเพียง9 ปีถึง10 ปี ตก วัดโพธิสัตว์ ก็เกือบ100 ไร่ แล้วก็วัดพระธาตุดอยบุญคุ้ม เป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐาน ที่แก่งเซียนก็อีก100 กว่าไร่ ก็เป็นเสนาสนะที่จะต้องถมดินสร้างเสนาสนะแห่งศาลาการประเรียนหรือว่าจะเป็นกุฏิแห่งสงฆ์ นับต่อไปก็จะเป็นการเจริญรุ่งเรืองต่อไป และสุดท้าย ก็ได้รับการถวายที่ ไปก่อเกิดแห่งที่ไซโยก ไปทางน้ำตกไซโยกน้อย ไปศรีมงคลตำบลศรีมงคล อำเภอไซโยก ที่นั่นก็อีกประมาณ100 กว่าไร่ ก็ดำเนินการก่อร่างสร้าง ได้9 ปีเต็มถึง10 ปีนี้ ก็ใช้งบประมาณการก่อสร้างในเสนาสนะตกเกือบ300 กว่าล้านบาท ก็ดำเนินการก่อสร้างมาเรื่อยๆ ทำไมจึงสร้างสร้างแล้วได้อะไร อาตมาเป็นพระ เป็นพระภิกษุสงฆ์เป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีหน้าที่ปกปักรักษาสร้างเสนาสนะ ยึดที่ดินแห่งคำว่าพุทธ และนำไว้เป็นจุดศูนย์รวมผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นเชื้อสายของศาสนาพุทธต่อไป เราจึงจะสามารถรักษาคำว่าศาสนาพุทธไว้ได้ อาตมาจำเป็นต้องสร้าง อย่างนี้มีเสนาสนะต่างๆให้ญาติโยม ได้เข้ามาชม ทัศนียภาพอันสวยงามต่อไปอีก2 ปี 3 ปีข้างหน้า เราก็จะเห็นแหล่งท่องเที่ยวอารยธรรม แห่งล้านนาเจ้า มีประเพณีมีศิลปะ มีวัฒนธรรม ถึงจะเกิดอันใดขึ้นแก่วัดวาอารามทั่วสารทิศก็ตาม มีทั้งดีและก็มีทั้งร้าย อาพยากตาธรรมา มีทั้งคนรักเรา และก็มีทั้งคนไม่รักเรา มีทั้งคนดีและก็คนไม่ดีอยู่ด้วยกัน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า เป็นโลกธรรมทั้ง8อะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้เป็นวิบากกรรมของแต่ละบุคคล บุคคลใดสร้างอันใดไว้ เราก็รับอันนั้น แต่เรายังมีชีวิตอยู่ เราไม่สมควรจะย่อท้อ โดยเฉพาะยิ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์ สื่อข่าวทางการอินเทอร์เน็ต สื่อข่าวทาง สื่อสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อสาร ตอนนี้ ทำลายทางสังคมได้ ทำลายทางคณะสงฆ์ได้ทำลายทางผู้มีชื่อเสียงได้ เราก็ต้องระมัดระวัง อาตมาภาพครูบาบุญคุ้ม อะไรก็ตาม หากเป็นความจริงทั้งหลาย เพชรก็คือเพชรทองก็คือทองอาตมาเป็นพระ ไม่สามารถจะไปตอบโต้ หรือจะไปตะโกนด่าใครทั้งสิ้นแต่งบประมาณการถมดินงบประมาณการก่อร่างสร้างเอาไว้ ตก เกือบ300กว่าล้านแล้ว อาตมาเองก็จะดำเนินการต่อไป วัดของคุณโยมทั้งนั้น